You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อ่ะเปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย
ขอให้ฟ้าไฟฟ้าเป็นเด็กดีนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
พลังเยอะเป่าแป๊บเดียวเลย
อยู่แล้ว
ไม่สโลว์
รับตามอยู่รับตามไอติมก่อน
อ่ะมาเอามา
อ่ะ
ดึง
มาดึง
อ้าวอันนี้ดึงก่อนไม่อยากไก่ไม่ไก่ถ่ายดีๆนะหนึ่งสอง
ช้าๆดึง
ดึงช้าๆเออดึงดูซิมีอะไรอยู่ข้างใน
ช้าๆยืนดิยืน
เอามาแบ่ง
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
มายืนมายืนนี่
เอามาแบ่งบ้าง
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น โอ้โหแบงค์อะไรนี่ฮะมีเท่าไหร่นี่หนึ่งโอ้โห
ว้าว
ได้เยอะเลย
อร่อย
ค่ะขอบคุณพ่อแบงค์กับแม่คนก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
เอาแบ่งออกให้พี่เมฆคนละครึ่ง
เติมน้ำมันหน่อยนะเนี่ย
เอาเลยจ้าเอาตุ๊กตาออกก่อนอันนี้ตัวอะไรคะตัวอะไร
จัดมีน
ฮะ
ไม่รู้
เอ้าตัวอะไรพี่จิม
เบล
อะไรนะ
เบล
เป็นเด็กดีนะคะ
จัดมินเบล
ใช่ป่ะ
เจ้าหญิง
ไม่ใช่ข้านะ
อ๋อเจ้าหญิงเบล เจ้าหญิงเบล น่ารักมากเลยอ่ะเอาออกมาสิลูก
แค่นั้นนี่ไปถึงตรงนี้เหรอ
ว้า เอ้ยน่ารักมากเลย เอากินได้ กินไปเลย ให้พี่หมอนชิมนี่ให้พี่หมอนชิมพี่หมอนชิมหน่อยให้หมอนชิมหน่อยเอออร่อยไหมคะ อร่อยไหมเนอะเอออร่อยมาก
วันไหนของแต่เนอแต่ตัวไทย
ระยะผืนเลย
เอาไทย
เดี๋ยวก่อน
โอ้นี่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 โอ้ญาติเยอะญาติเยอะ
กินแล้วอ่ะ
มากินเค้กกันนะเจ้า สุขสันต์วันเกิดน้องไปฟ้านะเจ้า
เกิดเก่า
พี่ม่อน
เขียนกว่าแปดอยู่
พี่ม่อน พี่เม่นน้องไปฟ้าแม่โยไอพี่ไอติม
ตอนนี้ก็
ก็แม่ไก่แม่นก
ใครเอาออกอ่ะ
พี่ม่อน พี่ม่อน พี่ม่อนมาจากน่านมาจากน่าน บินมาวันนี้เลยพี่ม่อนมาวันเกิดน้องโดยตรง บินมาวันนี้เลย
เครื่องบินส่วนตัว
เออนั่งเครื่องบิน นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาเลยนะพี่ม่อนนะคนนี้มาจากเกาหลีนะคนนี้มาจากเกาหลีหนุ่มเกาหลีนะคนนี้เสื้อลายเนี่ยหนุ่มเกาหลีเอาเค้กให้ปู่
ไป
ให้ปู่กินก่อนเอาช้อนให้ปู่ไหมเนี่ย
ปูด้วยข้างหลังเนี่ย
กระดุมมีเม็ดกระดุมด้วยนะ ใครจะกินเม็ดกระดุมมากินเลย แบ่งๆกันกิน
ฟ้ามานี่ฟ้ามานี่ก่อน ฟ้าจ๋าให้แม่ไก่ให้แม่ไก่
ให้แม่ไก่อู้ช้อนเล็กไม่เอามา
นี้
ช้อนเล็กไม่มีเหรอ
ให้แล้ว
นี่จ้า กินเค้กด้วยกันจ้า
เรียนเก่งๆนะจ๊ะ พ่อหลานบอกไม่รอพิธีรีตอง
ตามอายุ
ที่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอา
อ๋อเดือนหน้าบุญ
อะไรอยู่ใกล้
อ๋อนี่มาอยู่หลาย
ไฟฟ้า
ไม่รู้
วันน่ะ
โอเค
เดี๋ยว
อืม
กินเค้กน้องไปฟ้านี่เจ้า
อ๋อคุณแขกน้ำพึ่ง
อ่ะให้พ่อหน่อย
กินกระดุมด้วยจ้า
ฉัน
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
นี่
เค้กน้องไปฟ้าเจ้า
บอลเบส thank you
อร่อย
โบ้ครับอย่าลืม
อร่อยกันทุกคนเลยจ้า
ไปเฮเว่น
ญาติเยอะญาติเยอะ
มือแรงกินพิซซ่ามือแรงกินพิซซ่า
ญาติเยอะญาติเยอะจ้า
เอาไปเลย
เค้กไอติม
เอ้าไปลืมมาไปเลยอ๋อกินได้แล้ว ใส่เนี่ย
ไอติม
ไม่ได้ใช้มือ
ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามารับชม
ห้ามใช้มือ
สวัสดีเจ้
ใช้ลิ้นเลียได้
และหลักฐานคนนี้คือใคร
า <laughs> มอน
หลักฐานคือ